สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมเกี่ยวกับ Free Fire คุ้มเติมถูกแต่ได้เพชรเยอะๆร้านนี้เลยครับร้าน Mellotopup ครับเกี่ยวกับการเติมเกม Free Fire แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายครับเพียงส่ง UID ก็สามารถเติมได้แบบง่ายๆเลยนะครับใครที่สนใจนะครับคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คลิปนี้หรือใครสะดวกทางไลน์ครับก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลย @mellotopup นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับร้านเขานะครับเติมไวเติมถูกปลอดภัย 100% ต้อง Mellotopup นะครับผมไม่มีการโกงการเกรียนแน่นอนนะครับผมสบายใจได้ครับใครที่กำลังมองหาร้านขายดีเกม RoV Free Fire คุ้มถูกๆวันนี้นะผมมีร้านดีๆมาแนะนำครับผมร้านนี้เลยร้าน DGAME บริการขายดีเกมครับร้านเขาเปิดตลอด 24 ชั่วโมงครับมีดีเกมให้เลือกเพียบครับผมส่วนใครที่อยากจะขายดีเกมนะครับทางเพจยังรับซื้อด้วยนะครับพร้อมจบในราคาสวยๆนะครับและทางเพจนะครับยังรับกลาง ID เกมด้วยนะครับและยังรับแก้เฟซทุกรูปแบบด้วยนะครับบริหารงานโดยแอดมินเต้ขั้นเทพนะครับและที่สำคัญครับเพจดีเกมไม่มีการโกงการเกรียนแน่นอน 100% ครับผมใครที่สนใจนะครับผมจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับก็สามารถทักไปสอบถามได้เลยนะครับผม
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมนะฮะอุ้มเมอร์นะครับวันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาลงคลิปใดๆทั้งสิ้นนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยจะมาขอบคุณ 100,000 subscribe นะครับที่เพื่อนเนี่ยกดให้ผมถึงนะฮะขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหนูๆทุกคนนะฮะที่กดให้ผมนะฮะทุกคนนะฮะขอบคุณจริงๆนะฮะที่ถึง 100,000 subscribe ฮะเป้าหมายต่อไปของเราก็คือ1 ล้านครับผมไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะแต่ก็จะพัฒนาคอนเทนต์ดีๆนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะไม่ได้ลงคลิปเกมฮะจะมาทำ Q&A ครับซึ่งจะให้ทุกคนเนี่ยถามมาในคลิปนี้นั่นเองครับผมก็ไม่รู้ว่าจะโพสต์ยังไงนะให้คนถามเดี๋ยวทุกคนไม่เห็นในชุมชนผมก็เลยเป็นโพสต์วิดีโอด้วยกันทุกคนจะได้เห็นกันนะฮะโอเค ทุกคนก็สามารถถามมาได้นะเพื่อนๆนี่พิมพ์ว่า Q&A นะครับแล้วก็เขียนว่าอุ้มเมอร์นะครับแล้วก็ถามคำถามที่เพื่อนๆเนี่ยอยากจะถามนะแล้วก็ถามมันเลยนะครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ทั้งสองท่านด้วยนะครับที่สนับสนุนผมนะก็จะมีทางด้านของ Melo Top Up ครับบริการเติมเกมนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Free Fire RoV นะ Melo Top Up เนี่ยเป็นเจ้าเดียวนะครับที่เติม RoV ที่ถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับทุกคนนะแพ็กเกจก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเห็นไหมปึ๊บแปะปึ๊บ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 ประมาณนั้นแหละ ส่วนเพจ DGAME นะครับก็จะเป็นการขาย ID เกมนะคะใครอยากได้ ID เกม Free Fire RoV นะครับคุ้มๆถูกๆนะฮะทักไปได้เลยนะครับเพจ DGAME นะครับบริการตลอดนะครับทุกคนเนี่ยโอเคครับก็ใครอยากถามอะไรก็สามารถถามมาได้นะครับในคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวจะมาลงให้นะถามแบบ soft ๆแล้วกันนะครับไม่ต้องถามเยอะนะโอเค อันนี้ก็จะเป็นหน้าผมนะฮะ100,000หน้าก็เติมเหมือนเดิมนะฮะทุกคนนะหน้ายังแบบเดิมๆอยู่นะที่ผมยังไม่ได้แบบว่าออกมาถามตั้งแต่100,000แรกเนี่ยก็คือแบบว่าอุปกรณ์มันยังไม่ครบนะครับตอนนี้มันก็เริ่มแบบที่จะครบแล้วนะครับมีไฟมีอะไรแบบพร้อมแล้วนะก็พร้อมที่จะทำแล้วเนาะโอเคครับแล้วก็เจอกันใหม่นะฮะแล้วก็ต้องขอฝากช่องทาง stream ผมด้วยทุกคน stream ที่เฟซเฟซบุ๊กนะฮะเอ้ยใช่ป่าวะต้องพูดว่าเพจ Facebook นะฮะอุ้มเมอร์นะฮะมาติดตามกันเยอะครับแบบไลฟ์สดเหงาไงคนดูแค่ประมาณหลัก10 20เองนะฮะคือน้อยมากนะมาให้กำลังใจกันหน่อยนะใครคิดถึงก็มาเนี่ยผมเนี่ยอาจจะไม่ได้ stream ใน YouTube เนาะเพราะว่ามันแบบมันมีหลายปัญหาทุกคนมันเปิดเพลงไม่ได้นะหรือว่าจะเล่นอะไรมันก็ยากนะครับแล้วมันก็ไม่ค่อยจะแจ้งเตือนด้วยนะครับแล้วมันก็แบบว่าแก้ไขไม่เหมือนเฟซอะทุกคนเฟซมันแก้ไขง่ายกว่านะครับผมก็จะมา stream เฟซมากกว่านะครับประมาณนั้นเนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิป Q&A นะครับผมเพื่อนๆถามมาเลยนะครับก็จะรวบรวมคำถามแล้วก็มาตอบให้นะฮะวันนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปเกมครับก็ไม่ต้องคิดถึงกันนะฮะเอ้ยก็คิดถึงกันนะครับผมก็มีคลิปนี้มาให้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย ถามกันมาเยอะนะครับทุกคนครับรอตอบอยู่